สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะฮะ วิธี มันเขาเรียกว่าสอนนั่นแหละนะฮะ วิธี ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า มันมี ใช้ที่ผมใช้อยู่นี่มันเป็นรุ่น อะไรนะ VO 26 VO 0 V026 อะนะฮะ รุ่นมันเนาะ ของผมนี่จะเป็นยี่ห้อ vivo นะครับนะ มันจะมีไอ้ ละมันจะมี ระบบลับที่ซ่อนอยู่นะครับ ก็คือ การป้องกันการขโมยนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาสอนเปิดนะครับนะ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าก่อนเลยนะครับนะ ไปที่การตั้งค่านะครับนะ ไปที่การตั้งค่า จากนั้นเนี่ย ให้เราเลื่อนลงมาครับ มาที่ความปลอดภัยนะฮะนะ มาที่ความปลอดภัยแล้วก็กดคลิกเข้าไปครับผมนะ คลิกอะไร เออ ช่างมันเถอะนะฮะ กดคลิกเข้าไปนะครับนะ จากนั้นนะครับ นี่ครับ ไอ้ตรงอันนี้นะฮะมันจะเขียนว่าการป้องกันการขโมยนะ หรือเป็นระบบป้องกันการโจรกรรมอะนะ นี่เรากดคลิกเข้าไปครับผมนะ สำหรับใครที่ยังไม่เปิดนะครับนะ ก็เปิดคลิกตรงนี้ให้หมดเลยนะครับนี่ มันจะบอกนะว่าเวลามีคนแปลกหน้าถือมือถือเราไปใช่ไหม จากนั้นมันก็จะแบบ มันก็จะล็อกหน้าจอเราไปเลยอะนะฮะ เราจะไม่สามารถเปิดได้นะครับนะ แบบมันจะล็อกหน้าจอของเราไปเลยนะครับนะ สำหรับ คนที่เป็นเจ้าของเนี่ย มันก็จะแบบไม่ล็อกนะครับนะ แต่ถ้ามีขโมยขึ้นมานี่เรียบร้อยครับผมนะ จากนั้นให้เรามาเปิดตรงสองอันนี่ครับผม ล็อกเมื่อตรวจพบการขโมย หน้าจอล็อกหากการตั้งค่า นี้ตรวจสอบพบว่ามีคนคว้าอุปกรณ์ของคุณแล้ววิ่งหนีไป แล้วก็อันนี้ครับ การล็อกหน้าจอที่ ออฟไลน์ใช่ไหม ออฟไลน์ใช่ไหม หน้าจอจะล็อกในไม่ช้าหลังจากที่อุปกรณ์ออฟไลน์เพื่อช่วยเหลือการปกป้องข้อมูลของคุณ เห็นไหมฮะ และนี่คือการล็อกระยะไกลครับนะ การล็อกระยะไกลก็เปิดได้นะครับนี่ สมมุติ เปิดได้นะครับนะ การล็อกระยะไกลผมก็เปิดอยู่นะครับนะ สำหรับมีคนแปลกหน้ามันก็จะตรวจจับนะครับว่าคนแปลกหน้ามาจากไหนอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็อันนี้ครับผม นี่ครับ เปิดตำแหน่งของอุปกรณ์ คุณจะค้นหาอุปกรณ์นี้ไม่ได้ เมื่อตำแหน่งปิดอยู่เนาะ โอเค ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ก็สอนนะฮะ สอนวิธีการเปิดระบบการขโมยนะครับ ของยี่ห้อ vivo ใครที่ใช้รุ่นอื่นนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะ นะฮะ รู้แต่ที่รุ่นผมใช้เนี่ยมันเป็น V026 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ โอเคครับผม บายครับ เอา โอเค